สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งวิธีการถอดเปลี่ยนบานกระจกนะครับ ไฮลักซ์วีโก้นะครับ ก่อนอื่นกะนะครับ กดข้างบนเข้าไปนะครับ ปั๊บนะครับ เราก็จะเห็น นะครับสีขาวนะครับสีขาวนี่ สีขาวครับ ใส่ไขควงนี่แง่เข้าไปเลยครับ ฟึกออกครับ นะครับแง่ออกปั๊บเราก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกมาสิครับที่เป็นหูล็อกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นหูล็อกของตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นหูล็อกของตัวนี้ครับ ดึงออกมาครับ ดึงออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ อันนี้สิเปลี่ยนไหมครับ แตกครับ ทุกคนเปลี่ยนใหม่ นะครับของใหม่ก็มีนะครับ ขายอยู่ตามร้านอะไรทั่วไปนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ง่ายๆครับ นะครับเฮ็ดเองก็ได้ครับ ทุกๆคน นี่ครับ ตัวใหม่ครับ วิธีใส่กับบ่ยากครับ นะครับ นะครับ เห็นเห็นเขี้ยวป่ะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ นี่ครับ ใส่ใส่เข้าไปครับใส่เขี้ยวเข้าไป นะครับ ใส่เขี้ยวข้างบนเข้าไปปั๊บนะครับ ข้างบนล็อกกันนะครับ แล้วก็กดข้างล่างเขาครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับ